เสียงตำข้าวคั่วอีกแล้วเพื่อนๆ เจ๊ก็รีบวิ่งเข้ามาในครัวทันที มาดูว่าเขาทำอะไร อ๋อ เขาตำข้าวคั่วเอาไว้ใส่ลาบนี่เอง นี่เลยจ้า เรียบร้อย ลาบวันนี้เราจะได้กินลาบ มาถึงเห็นเขาหั่นเขาซอย เตรียมเครื่องปรุงเอาไว้แล้ว เจ๊เกือบมาไม่ทันนะจ้า
สองจุดพอ
นี่เลยบีบมะนาว ปรุงเครื่องเรียบร้อย ใส่ผงนัวลงไปเรียบร้อยเลย เรียบร้อย เขาก็คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย ไม่เป็นไรจ้า เดี๋ยวเจ๊รอกินอย่างเดียวก็ได้นะจ๊ะ อืม แซ่บๆเลย เมนูนี้ ต้องกินกับข้าวเหนียวนะจ๊ะเพื่อนๆ อืม เรามีพ่อครัวนึ่งข้าวเหนียว เต็มหวดเลย เต็มกระติบ อืม เห็นไหม ข้าวเหนียว นุ่มๆ ใหม่ๆ โอ้ เต็มกระติบเลยจ้า นุ่มไม่นุ่มเดี๋ยวเจ๊ชิมก่อนนะ
เขาเจ้าไหมนะ สวยเนี่ย
ร้อนๆเลยจ้ะ โอเค ยังมีส้มตำอีกนะจ๊ะ เมนูต่อไปจ้า กินแล้วหายปวดหัวทันทีเลยจ้า ยาอย่างดีเลย แซ่บๆ กินกับผักบุ้งนะจ๊ะ เจ๊มีผักบุ้งอยู่กำหนึ่ง เรียบร้อยแล้วจ้า ไปกินกันนะจ๊ะ